คนที่จะทำบ้านสวนรอด นะคือคนที่ 1 ใจรัก 2 เคยทำมีประสบการณ์ 3 ไลฟ์สไตล์ชีวิตสามารถที่จะอยู่กับสวนกับผักกับพืชได้ อันนี้เหมาะนะคะแต่ถ้าแค่ต้องการสร้างแหล่งอาหารไว้กิน คุณไม่ต้องไปซื้อที่แบบเป็นไร่ๆเลยค่ะ เอาแค่บ้านในบ้านจัดสรรเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะคะ ขนาดพื้นที่ธรรมดาเลยแล้วก็มีที่ข้างๆหรือหน้าบ้านนะคะปลูกผักเอาไว้แค่กินนะ พอแล้ว พอแล้วค่ะไอแนวคิดที่ว่าจะมีบ้านสวนขุดคลองนะคะทำบ่อทำฟาร์มเห็ดทำเกษตรต่างๆเนี่ย คือคุณต้องเป็นคนแนวเกษตรจริงๆ ที่เป็นไร่ๆเนี่ยหลายคนเนี่ยนะคะที่เป็นแฟนรายการปรินก็มีคือแบบอยากได้เงินไปซื้อที่นะเป็น10ไร่20ไร่แถวบ้านทำ โอเคค่ะถ้าเกิดเราเป็นแนวเกษตรนะสนับสนุนเลยให้ทำนะคะแต่ถ้าไม่ใช่เป็นคนเมืองมาตลอดอย่างปรินเนี่ยเป็นคนเมืองมาตลอด ปลูกแค่ข้างบ้านเนี่ยพอกินแล้วค่ะตอนนี้บอกเลยว่าแนวคิดของปรินนะเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะคือถ้าคุณจะปลูกแบบจริงจังเลยอะทำเป็นเชิงเกษตรเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคไปหาที่เยอะๆทำได้นะคะแต่อย่าไปเพราะภาพฝัน อย่าไปเพราะว่ามันดูเป็นเทรนด์ของคนมีตังยุคใหม่หรือว่าเศรษฐียุคใหม่ที่จะต้องแบบมีบ้านสวนมีพื้นที่หลายๆไร่นะคะทำให้มันสวยงามอันนั้นคือทำได้ถ้าเรามีเงินเยอะจริงๆเอาไว้แบบไปถมได้เลยนะคะ ทำเลยค่ะเพราะมันต้องจ้างคนเยอะมากถ้าเราทำเองไม่ได้หรือเราไม่มีญาติพี่น้องทำให้งานพวกนี้มันเป็นงานต้องทำต่อเนื่องค่ะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรผลิตผลต่างๆมันต้องดูแลนะคะ แต่ถ้าเราแค่ต้องการปลดเกษียณหรือมีชีวิตเรียบง่ายนะคะปินบอกเลยว่าบ้านที่คุณอยู่อะค่ะจะบ้านขนาดกี่ตารางวาก็ตามเนี่ยสามารถทำได้แล้วหรือเป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ยก็ยังสามารถทำในหน้าบ้านได้เลยถ้าแค่เอาแค่กินนะ แล้วมันจะเหมาะกับคนทำกับข้าวกินอ่ะยกตัวอย่างปรินนะคะปรินมาอยู่ที่ต่างจังหวัดตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยก็มาซื้อบ้านหลังเนี้ยตั้งใจทำเป็นบ้านสวนนั่นแหละนะคะแต่พื้นที่ก็200กว่าตารางวา ปลูกบ้านไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ที่เหลืออีกเป็น100ตารางวา ทีเนี้ยเราก็ทำแปลงปลูกผักนะคะใดๆเอ่ยๆ แต่เรากินข้าวมื้อเดียวแล้วก็ไม่ค่อยทำกับข้าวปลูกไปก็ไม่ได้กิน แล้วไม่ใช่แนวนะคะแล้วไม่ใช่คนจะออกมาดูแลดูสวนอะไรขนาดนั้นแต่รักต้นไม้นะ ชอบต้นไม้รอบบ้านต้นไม้เยอะมากค่ะ แต่มันไม่ใช่แนวชนิดที่ว่าต้องไปปลูกขนาดนั้นนะหรือถ้าแค่ปลูกกินนะเอาจริงๆเคยเห็นบ้านจัดสรรนะพื้นที่แบบ30ตารางวา50ตารางวาเนี่ยเขาทำใส่กระถางทำไว้หน้าบ้านรอบบ้านพอกินเหลือเฟือเลยค่ะ มะเขือกระเพราพริกนะคะตะไคร้ผักชียี่หร่าอะไรที่เราสามารถปลูกได้ แค่นั้นน่ะกินได้แล้วฉะนั้นนะคะเพื่อนๆที่มีความฝันว่าบ้านปลายชีวิตนะอยากมีชีวิตที่เรียบง่ายคุณไม่ต้องแบบเอาฝันแบบโอ้โหที่ไร่ใหญ่โตเลยค่ะบ้านไม่ต้องใหญ่นะคะพื้นที่ไม่ต้องเยอะแต่เราสามารถสร้างแหล่งอาหารได้แล้วคือถ้าเราจะทำสวนนะคะเพื่อกินนะเราต้องเห็นสไตล์ตัวเองเลยเราเป็นสไตล์คนทำสวนหรือเปล่า เราเป็นสไตล์ทำกับข้าวไหม นะเราแปรรูปเก่งไหมเราจะขายผลผลิตไหมอะไรแบบนี้นะดูสไตล์ อย่างของปรินเนี่ยสไตล์นะไม่นิยมทำเองนะคะก็ซื้อได้ค่ะเพื่อนบ้านเนี่ยเขามีปลูกเขาปลูกผักกันทีแปลงนึง ก็ช่วยเขาซื้อเดี๋ยวเขาก็มาวางโต๊ะหน้าบ้านนะคะขาย10บาท5บาทอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยสนับสนุนส่งเสริมเพื่อนบ้านได้แล้วส่วนเราจะปลูกสำหรับสำรองของเราเองเผื่อไม่มีใครทำให้เราทำเองไม่ต้องการพื้นที่เยอะเลยฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องแบบ คิดว่าตัวเองจะต้องเก็บเงินเท่านั้นเท่านี้มาซื้อที่ซื้อทางคือมันเป็นภาพฝันที่ใหญ่มาก ถ้าแบบนั้นนะต้องทำแบบในเชิงการเกษตรหรือถ้านะคะจะทำให้มันยั่งยืนแล้วไม่เหนื่อยก็คือปลูกป่า ตามโครงการพระราชดำรินะคะปลูกป่าให้ป่ามันดูแลตัวเอง แล้วเราก็ปลูกพืชหมุนเวียนกินนะคะเนื่องจากอะไร มาถึงวันนี้นะปรินเห็นตัวอย่างเยอะมากเลยค่ะคือพออายุเริ่มเยอะ ทำไม่ไหวลูกหลานก็ไม่ใช่แนวนี้บางคนไม่มีลูกไม่มีหลานด้วยนะคะไม่มีคนช่วยทำจะจ้างเขาตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะขายอยากขาย10ไร่20ไร่30ไร่เคยทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เคยทำอะไรตอนยังมีแรงมันก็ทำได้ค่ะแต่พออายุเยอะ มันไม่รู้จะทำทำไมแล้วเอาแค่กินก็กินวันละมื้อก็อิ่มแล้วอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปอยากทำคนที่จะทำสวนอย่างนั้นได้เนี่ยนะไปเห็นภาพเขาทำ AI ขึ้นมามั่งทำอะไรสวยงามเป็นบ้านหลังเล็กๆมีบ่อมีอะไรปลูกผัก ไม่ต้องการพื้นที่อะไรเยอะหรอกเราทำที่บ้านเราเนี่ยทำตรงเนี้ยได้เลยนะคะทำไปตรงที่เราอยู่ที่เรามีนั่นแหละมันจะได้ไม่ต้องตะเกียกตะกายไปทำฝันใหญ่ แล้วก็มาเหนื่อยทีหลัง เรื่องขนาดบ้านนี่ก็เหมือนกันนะคะ พอสมัยเราแบบทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยเราอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆใช่ไหมบ้านหลังใหญ่ๆดูดีดูสวยมีห้องนั้นห้องนี้พื้นที่ใหญ่โต พออายุมากขึ้นนะบอกเลย อยากได้บ้านที่เราดูแลได้ อยู่ที่มันแบบสบายๆหลังเล็กๆ ปัดกวาดเช็ดถูง่าย ขึ้นลงสะดวก มีที่นั่งที่นอนเย็นสบาย ไม่มีภาระหนี้ดีที่สุด ดีที่สุดค่ะ โดยเฉพาะยุคนี้ ถ้าไม่แน่จริงนะคะ บางคนดาราคนมีชื่อเสียง นักธุรกิจที่เคยขายของดีๆเนี่ย แต่ก่อนโอ้โหมันมีกำลังค่ะ มันผ่อนได้นะคะ แต่พอมันเริ่มอืดๆฝืดๆเนี่ย ประกาศขายคุณรู้ไหมบ้านบางหลังนะ ของคนมีชื่อเสียงเนี่ย ประกาศขายตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วอะป่านนี้ยังขายไม่ได้เลย มันใหญ่มันโตอะ มันใหญ่มันโตมันฟังก์ชันพิสดารอะมันแบบอลังการไปซะทุกอย่างประตูหน้าต่างอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรามนุษย์เราทุกคนนะคะ ต้องการความสบาย ต้องการความเบา ยิ่งแก่ยิ่งเบา ยิ่งอายุเยอะยิ่งเบานะคะ ฉะนั้นเราวางแผนก่อนเลย จะได้ไม่เหนื่อยฟรีนะคะ เราอาจจะไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นก็ได้ เป้าหมายเราอาจจะไม่ต้องการเงินที่เยอะขนาดนั้นในการสร้างก็ได้ ระหว่างที่เราทำงานณวันนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปถึงวันที่เราอายุเยอะเนี่ย จะได้ไม่เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปทำแต่งานทำแต่งาน ผ่อนแต่ของผ่อนแต่ของ แล้วพอสุดท้ายก็อยากขายมันเพื่อที่ว่าจะได้ปลดภาระไป สรุป ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เหนื่อย ตอนแก่ก็เหนื่อย นะคะ เอาที่มันพอดีกับเรา เอาที่มันสบาย อย่างเนี้ย อย่างปรินซื้อบ้านไม่มีภาระผ่อนนะคะ ก็อยู่ไปดูแลไป ยิ่งพออายุเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ 44 45 ก็รู้สึกแล้วว่าอยากได้อะไรที่มันดูแลง่ายๆ พวกแหล่งอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยมันหาซื้อได้นะคะในท้องถิ่น แล้วก็สามารถถ้าจะทำเองก็ทำได้ มีเพื่อนเนี่ยให้นะคะ แฟนรายการให้ก้อนเชื้อเห็ดปรินมา 3-4 ก้อนเนี่ยกินไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ต้องไปอยากทำโรงโอ้โหใหญ่โตอะไร พอถึงเวลาเนี่ยมันก็จะรกร้าง มันก็จะแบบ มันก็จะเก่าทรุดโทรมพอเราไปทำอะไรใหญ่โตอะค่ะ ไปทำโรงเรือน ไปทำที่ปลูกอะไรต่างๆ เสร็จแล้วพอเราไม่ไปดูแล เราไม่ไปทำมันก็รกร้างนะคะ อย่างปรินมีที่อีกที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ไปดูแบบ2 ปีแล้วจ่ายแต่ภาษีที่ดิน เพราะไม่รู้จะทำอะไรด้วยความที่เราไม่ใช่แนวนั้นนะคะ แต่เราก็ซื้อไปแล้วเนี่ยมีบ่อมีอะไรที่ทำการเกษตรเนี่ยค่ะ ฉะนั้นจากประสบการณ์เลยนะคะ เราเก็บเงินเอาไว้ เรามีความสุขในเป้าหมายของตัวเอง ว่าไงครับลูก นะคะ เราหาเป้าหมายของเราให้เจอค่ะนะเป้าหมายความสุขเราอ่ะอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรค่ะ เก็บเงินเอาไว้บ้านหลังพอดีพอดีมีที่ทางพอดีพอดีนะคะ แล้วก็แหล่งอาหารพอได้กินเก็บเงินเอาไว้สามารถซื้ออะไรที่มันขาดเหลือได้ แล้วก็หาโอกาสไปเที่ยวไปพักผ่อนไปทำอะไรที่อยากทำบ้าง เหนื่อยมาเยอะแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไม่ได้ไปไหนอิสรภาพดูแลสุขภาพไว้เก็บตังเอาไว้ หรือว่าลงทุนในสิ่งที่มันแบบ จะกลับมาเป็นเงินให้เราใช้จ่ายได้ในอนาคตนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปทำซะทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบโอ้โห ทำให้เราเหนื่อยในบั้นปลายชีวิต คือเราต้องรู้จักตัวเองนะคะเราจะได้ใช้เงินถูกจุดนะคะเราเป็นแนวไหนเราเป็นแนวอิสรภาพชอบท่องเที่ยวนะคะชอบเดินทางเอาเงินไปซื้อประสบการณ์อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเอาเงินไปทุ่มเทกับอะไรที่เราต้องมานั่งเฝ้านั่งดูเราก็อยู่แบบตัวเบาๆสบายๆนะคะเอาเงินไว้เก็บไว้กินเก็บไว้ใช้เก็บไว้เที่ยว อย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ไม่เหนื่อยเกินไลฟ์สไตล์ที่เราชอบนะคะบางทีเราไปเห็นภาพฝันไปเห็น pattern ต่างๆเราลืมไปว่าใจเราเป็นยังไงเราไปทำตามสิ่งที่มันควรทำควรมีควรเป็นต้องมีต้องเป็นต่างๆนั่นแหละค่ะมันถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยพอภาระมันเยอะแล้วในอนาคตโลกมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ทั้งสังคมเศรษฐกิจการเมืองภัยพิบัติภัยธรรมชาติต่างๆนะคะคนตัวเบาอ่ะ จะได้เปรียบที่สุดคนตัวเบาคือคนภาระน้อย อันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราสงบมากกว่านะคะดังนั้นเราจะสร้างทรัพย์สินอะไรหาไลฟ์สไตล์อะไรเลือกที่มันตรงกับเราเราจะไม่ต้องเหนื่อยเยอะค่ะบางทีความฝันเราอ่ะไม่ได้ต้องใช้เงินขนาดนั้นด้วยเราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะไม่ใช่แค่ต้องแบบมุ่งมั่นหาเงินมาทำในสิ่งนั้นซึ่งพอถึงเวลาแล้ว มันกลับไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงอันนี้ก็แบ่งปันประสบการณ์กันนะคะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีประสบการณ์อะไรก็แลกเปลี่ยนใต้คลิปนี้ได้ค่ะ